สวัสดีครับ เชฟจอมหอมครัววันนี้สอนทำยำหมูยอไข่แดงเค็มนะครับ โอ้โหแค่ฟังชื่อก็กลืนน้ำลายตามแล้วครับ เป็นอีกหนึ่งเมนูที่สายแซ่บห้ามพลาดเลยนะครับ มีความแซ่บความนัวของปลาร้าความเค็มมันหนึบของไข่แดง โอ้โห รสชาติครบรสทีเดียวครับเมนูนี้ เริ่มเลยดีกว่านำหมูยอ สองร้อย กรัมนะครับ มาหั่นแล้วก็นำไปลวกเลยนะครับ ยี่ห้อของหมูยอก็เลือกตามสะดวกเลยนะครับ เชฟไม่จำกัดนะ หมูยอสุกแล้วครับ ตักพักไว้ก่อนเลยปรุงน้ำยำครับ น้ำปลาสองช้อนโต๊ะ น้ำปลาร้าสองช้อนโต๊ะ น้ำตาลมะพร้าวเคี่ยวอีกหนึ่งช้อนโต๊ะครึ่งครับ พริกจินดาแดงตำละเอียดอีกสามช้อนโต๊ะครับ ใส่น้ำมะนาวอีกสามช้อนโต๊ะครับ คลุกให้เข้ากันแบบยำเจ๊แดงเลยครับ กะละมังไม่ต้องแตกนะครับ ตามด้วยหมูยอที่ลวกแล้วลงไปเลยครับ ไข่แดงเค็มที่นำมาหั่นแล้วอีกห้าใบนะครับ หอมแดงซอยครับ คลุกอีกรอบหนึ่งให้เข้ากันแบบเจ๊แดงเลยครับ ตบท้ายด้วยผักชีฝรั่งซอยครับ โอ้โห เมนูนี้ทำไปก็กลืนน้ำลายไปครับ สุดยอดจริงๆครับ ไม่ยากเลยอีกหนึ่งเมนูนะครับ ลองไปทำกินกันดูนะครับ แล้วจะน้ำลายหกตามเหมือนเชฟครับ โอ้โห ต้องลองครับ สายแซ่บไม่ควรพลาดจริงๆครับ เมนูนี้ โอ้โห ทำไม่ยากเลยนะครับ ดูตามวัตถุดิบที่เชฟพิมพ์ให้หมดเลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ